10 20 30 40ผมชอบเป่าผม
ผมชอบเป่านม
ผมชอบเป่าขน
ผมชอบเป่าลิฟต์
เอา อะไรของมันวะ
คือมันอาจจะโง่นิดนึงนะครับตอนนี้สมองมันไม่ได้นอน
คือ พี่ต้องวัดทาสิมึงไปเป่าทำไมหรอมึงไปเป่าขนทำไม ต้องทา
โอเคโอเค
ผมชอบเป่าผม
ผมชอบเป่านม
ผมชอบทาลิปเอ้า
อันนี้เขาจะไปเป่านมทำไม10 20 30 40ผมชอบเป่าผม
ผมชอบแต่งหน้า
ผมชอบแต่งหนวด
ผมชอบทาลิป
เดี๋ยว มึงจะไปแต่งหนวดทำไม มันไม่คล้องจองกันเลยเอายัง
ลืมไปซ้อมมาแล้ว
10 20 30 40ผมชอบเป่าผม
ผมชอบแต่งหน้า
ผมชอบทาขา
ผมชอบทาลิป
เขาพูดเองนะ เริ่มแล้วเริ่มทาลิปแล้วเริ่มแล้วไง
แต่เริ่ม
อย่าส่งมาอีกสักที
มันเริ่มแล้วแหละมันเริ่ม
เริ่มแล้ว
กูเริ่มจำไม่ได้แล้ว
10 10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถ
เอาตาม ผมชอบขึ้นเรือ
ผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
อุ้ยไปมึงฉลาดมากมึงขึ้นเรือเบสไปมึงโอ้ย
เฮ้ย10 20 30 40ผมไปอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว10
กูไม่เคย
20 30 40ผมชอบไปนา
ผมชอบไปเที่ยว
ผมชอบไปเยี่ยว
ผมไปไม่ได้
ทำไม
เพราะผมติดลิฟต์
ผมฉลาดเหรอ
10 20 30 40ผมชอบหาปู
ผมชอบหาปลา
ผมจะไปหา
หาใคร
คนที่อยู่ในลิฟต์